สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับเราดูภาพรวมของ เอ็ก ยู ภาคค่ำนะครับ คืนนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะครับภาคค่ำนะ ดูที่ Forex Factory นะครับวัน นะครับวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับในสำคัญ น่าจะอยู่ตอนประมาณ นะครับก็จะมีสองช่วงนะ นะครับช่วงแรกก็จะเป็นดอลลาร์แคนาดา ทุ่มสามสิบ นะครับ Impact ก็ ระดับกลางนะ นะครับน่าจะมีผลเข้ามา กับ ยู เอส ดี ได้บ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวเลขเกี่ยวกับ ยู เอส ดี โดยตรงนะครับ สองทุ่มสี่ห้า นะครับวิธีการมองเนี่ยผมสาธิตให้ดูคร่าวๆนะ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนสองทุ่มสี่ห้า นะครับดู Impact แล้วค่อนข้างจะรุนแรงนะ สีเข้มเลยนะครับ Currency ก็โดยตรงก็เป็น ยู เอส ดี นะครับวิธีการมองเลยนะครับก็ เราก็มองตรงอันนี้นะฮะ Detail นะครับคลิกเข้าไปดู วิธีการมองให้มองยังไงนะครับก็ Usual Effect นะครับ อันนี้ Actual นะครับ Greater than นะครับ Forecast นะครับ Keyword มีสามอันนะ Actual นะครับ Greater than คือมากกว่านะครับตัวเลข ตัวเลขแถวนี้นะครับ จะต้องมากกว่า ตัวเลขคาดการณ์นะครับซึ่งถ้าเป็นของ Flat Manufacturing เนี่ยนะครับ ก็ต้องมากกว่า สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า นะครับ ฮะถ้ามันเป็นตัวเลขที่มากกว่านะก็จะเป็นบวก เข้าไปใน ยู เอส ดี นะครับแต่ถ้าตัวเลขมันทิศทางสลับกันคือ ออกตัวเลขต่ำกว่าคาดเลยนะ นะครับมันก็จะเป็นลบกับ ยู เอส ดี แทนนะครับถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ ยู เอส ดี นะครับการเคลื่อนไหวของ นะครับ ยู เอส ดี นะครับที่มีนัยสำคัญนะครับก็จะเป็นผลเข้าไปใน XAU ด้วยนะครับซึ่ง ถ้า ยู เอส ดี มัน วิ่งขึ้น นะครับ XAU น่าจะย่อนะครับแต่ถ้ากรณีที่ ยู เอส ดี มันวิ่งลง XAU น่าจะเด้งนะครับแต่เนื่องจากว่าเวลามัน อีกประมาณสองทุ่มสี่ห้าเนี่ยผม แนะนำว่าดูตอนตัวเลขเฉลยน่าจะแม่นยำกว่า นะครับแต่ว่าถ้าตอนก่อนที่ตัวเลขออกเราควรใช้เทคนิคดูก่อน นะครับ ทีนี้ในสถิติย้อนหลังเนี่ย อันนี้ห้าครั้งย้อนหลังนะก็ เราดู นะครับลองไล่ดูนะครับ อันนี้ก็คือต่ำกว่าคาด นะครับอันนี้ต่ำกว่าคาดอันนี้ก็สูงกว่าคาดนะครับอันนี้สูงกว่าคาด สูงกว่าคาดสี่ครั้งหลังเนี่ยสูงกว่าคาดหมดเลย นะครับ ก็อันนี้มันเป็นสถิติย้อนหลังนะ ก็เอาเป็นว่าตัวเลขเฉลยอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับถ้าเราไม่อยากถือและข้ามสัปดาห์ก็พยายาม ปรับพอร์ตก่อนได้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เราก่อนที่จะไปดู นะครับ เอ็ก เค ยู พักค่ำจากกราฟบน TradingView นะ เดี๋ยวผมดูคำถามพวกเราหน่อยนะ นะครับ ก็ ล่าสุดนะครับที่บอกว่าให้ sell กันไปนะครับ ใกล้ใกล้นะครับหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ stop loss เหนือ สองพัน นะ นะครับ ที พี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์หกแปด นะ เดี๋ยววัดให้ดูมาไงนะครับ นะครับ ตัวอย่างก็ผมวัดไปจากนี่นะ แต่ว่าเดี๋ยววัดภาพล่าสุดให้ดูดีกว่า นะครับ คือตัวเลขระหว่างวันเนี่ย มันมี ในในช่วงตรงนี้นะ ภาคบ่ายเนี่ย มันเริ่มเป็นลบกับ เป็นลบกับ เอ็ก เค ยู นะครับ จริงๆมันเป็น มันเป็นตัวเลขของ จี บี พี นะครับ ที่เป็นลบนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ ยู เอส ดี เป็นบวกนะ มันก็เลย อพอ ยู เอส ดี มันแข็งค่ามากๆเนี่ย มันก็เลยขาย เอ็ก เค ยู ลงมานะครับ อันนี้ อันนี้ผมมองตามพื้นฐานนะ นะ ก็ขายลงมานี่นะครับ หลังจากนั้นก็ มีสะท้อนข่าวของ อี ยู แต่ละค่าที่เป็นบวกนะครับ มันก็เด้งได้ประมาณหนึ่งนะครับ หลายคนที่ติดอยู่ นะครับ ถ้าเราเทรดสั้นๆ แล้วเราไม่ stop loss เนี่ยนะ เขาจะลากเรามาลึกนะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยของคุณจอย คุณจอยติด สองพัน ใช่ไหมนะ สองพัน อยู่นี่นะ คือถ้าเราไม่มี stop loss เนี่ยเขาลากเรามานี่ นะครับ ที่ตอบคุณจอยว่ามันพอจะเด้งได้แถวประมาณ เก้าสองเก้าห้า เนี่ย เมื่อกี้ขึ้นมาเท่าไหร่ เก้าสิบสาม โดยประมาณนะ อ่า แล้วก็ขึ้นไม่ไหวเนี่ยจะลงต่อนะ ฉะนั้นก็ อาจจะต้องเซลลงมาก่อนนะครับ ทีนี้เราดูตามเทคนิคประมาณนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นเขาขึ้นเป็นน่าจะเป็นการที่เขาเรียกว่า sideway up นะฮะ ขึ้นมา ย่อแล้วก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็มองว่าเป็นเด้งนะครับ เพราะว่า มันเหมือนจะเป็นขึ้นมาสามคลื่นนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น sideway down นะครับ เขาลงมาก่อนนะฮะ แล้วก็มีเด้ง นะครับ แล้วก็ระหว่างวันก็ซึมลึกนะครับ ลงมานะครับ พอหลุด low ก่อนหน้ามา มันก็ไหลลงลึกนะครับ มีขึ้นไป retest ทีหนึ่งสั้นๆนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถขึ้นไปทดสอบ low ได้นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงว่า ถ้าเราเห็น แนวย่อประมาณนี้ลองใช้ Fibo Retrace วัดรวบขาดูครับ ลงมาแล้ว หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงลึกเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเราวัดตรงนี้นะครับ เห็นเขาลงมานะครับ วัดที่ลงมานะผมใช้ Fibo ตัวนี้นะ Trend Base นะครับ คลิกสามจุดนะ จุดเริ่มต้น High ศูนย์นะครับ Low แรก นะครับ High ที่เด้ง นะครับ แล้วก็ที่ลงมาเนี่ย ลงเป็น Low สามนะครับ หลุด Low หนึ่งมา ก็เป็น Low สามนะ แล้วก็เหมือนจะเด้งมาเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นชุดเด้งนะครับ ผมคิดว่ามันจะลงเลยนะเนี่ย นะครับ กรณีที่ลงมาต่อนะครับ ที่ sell กันมาเมื่อกี้นะ นะครับ กรณีลงต่อเราคาดหวังว่า มันจะลงประมาณนี้ นะครับ ที่ sell ใกล้ๆโซนนี้นะ sell ใกล้ๆนี่แหละครับ หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ stop loss เนี่ย จริงๆน่าจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ สองพัน นะ นะครับ แต่ถ้าบอกว่ารับความเสี่ยงได้น้อยกว่านั้น อาจจะเป็นต้อง high นี้นะครับ ที พี น่าถ้าเขาลงมาก็จะลงประมาณไหนนะฮะก็มีโอกาสลงแบบนี้ นะครับ ถ้าสัดส่วนแรกๆดูนะครับ ถ้าหลุด low ลงมา หนึ่งเก้าแปดสองอ่ะก็ลงมาดูแถวประมาณ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสอง นะ อ่าถ้าลึกกว่านั้นมี หกสิบหก นะครับ แต่ตัวเลขกลมๆเอา เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ หรือ หกสิบห้า นะครับ ก็ถ้าก็จะลงต่อก็ควรยืนยันด้วยการหลุด low มานะครับ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาหกนาทีนะ ก็เดี๋ยวตัวเลขของดอลลาร์แคนาดาออก สิบเก้าสามศูนย์ ผมว่าเดี๋ยวอีกทีนะครับ แล้วก็สองทุ่มสี่ห้า เป็นตัวเลขของ ยู เอส ดี นะครับ ค่อยดูทีละช่วงแล้วกัน แต่เบื้องต้นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะยังไม่ผ่าน เก้าสิบสอง และจะลงหลุดลงมาได้นะครับ ก็ใคร sell ไปแล้วเมื่อกี้ถือดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ติดนะฝั่ง buy อยู่ถ้ายังไม่ cut เนี่ย อาจจะต้อง sell hedge ตามมาก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU ภาคค่ำนะ สวัสดีครับ